ทำไมยังเป็นอย่างนั้นนะ ฮะ ทำไมทำบุญต้องทำบาปด้วย ทำบุญกองเดียว วัวตายไปห้าตัว มันต้องทำบุญห้ากองที่ ทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขา โอ้ทำไมจึงพากันโหดร้ายอย่างนั้นนะ และใครอะไรเป็นคนบอกคนสอนศาสนาพุทธบอกศาสนาพุทธสอนเหรอ ฮะ ใครเป็นคนบอกคนสอนพ่อจ้ำนั่นเหรอ ฮะมักนายกกันเหรอหรือใครฮะ มีผีเป็นผีกันหรือไง ในนรกกันก็มีแต่พวกเราพี่นะพวกเรานี่ชาวพุทธเรามันจึงตกนรกดิ้นกระเดวกระเดวร้องโอดโอยโหยหวนอยู่นั่น เพราะว่านี่แหละนี่นี่ มันไม่ไม่มีนะคำสอนนะลูกนะไม่มีนะ โอ้ยมันเกินไปแล้ว ทำมาที่เท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ อันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย โอ้ที่บ้านนั่นน่ะเหรอที่บ้านนั่นเหรอ โอ้ หลวงปู่จะพูดให้ฟังตรงๆนะลูกนะ เราใส่บาตรเฉยๆนี่เรายังได้บุญกวาดนี่ การทำบุญที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตวัวตั้งห้าตัวนี่ ลูกต้องตกนรกนับขนมันได้เลยนี่เพราะสัตว์นี้เป็นสัตว์ที่มีอุปการะคุณกับมนุษย์ เขาทำไร่ไถนาให้เรานี่ลองคิดดูดิ นั่นเนี่ยพุทธเจ้าตรัสเลยนะนี่ นั่นน่ะนับขนวัวเลยนะ ทำไมจึงพากันบ้างั้นน่ะไม่มีคนสอนหรือไง ฮะ เว้ยถ้าเป็นคนอื่นเราก็ไม่ว่าหรอกนะ นี่นี่นี่เราก็เรียกว่าอะไรล่ะประเพณีเปรตประเพณีผีนี่ประเพณีทำลายศาสนานี่ ไม่รู้ว่าผีหาซาตานตัวไหนมันสิงใจของพวกเราชาวพุทธนี่ ไปไหนก็เหมือนกันไปไหนก็เหมือนกันโอ้มันไม่เกินกันนะลูกนะ นั่นแหละ โอ้วัวตั้งห้าตัว หลวงปู่ไม่เคยเลย อย่างนั้นบุญหลวงปู่จึงมาก ไม่มี กับสัตว์ที่เป็นไอ้ผู้มีพระคุณนี่ไม่มีเลย ทำปาณาติบาตของพวกนี้ไม่มีพวกมากก็อย่างมากก็กบก็เขียดแค่นั้นแหละเพราะเราไม่รู้เมื่อเรารู้แล้วเราก็เลิกทันทีเลยเราไม่ได้ทำนะ อันอันนี้ที่บอกว่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าใหญ่ๆแม้แต่ไก่ตัวเดียวหลวงปู่ก็ไม่เคยฆ่า นี่เขาเรียกว่ามีงานเลยมีงานลงแขกเกี่ยวข้าวมีงานการใหญ่ๆที่ก็จะฆ่าวัวฆ่าควายวงศาคณาญาติหลวงปู่นี่หลวงปู่หนีแล้ว งานเสร็จจึงกลับ เข้าวัดแล้วโน่นไปนอนเล่นในวัดไปอันนี้ใหม่ๆนี่ อ่าไปภาวนาเนี่ยอะไรในวัดไปสวดมนต์ในวัดจนงานเสร็จ จนวังสาวงศาคณาญาติเราบอกว่าผีบ้า เราไม่ได้ไปเข้าไก่ แล้วก็ยอมรับ บ้าไม่ได้ทำปาณาติบาตบ้าไม่ได้เบียดเบียนสัตว์นี่แล้วก็ยอม บ้าตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีนะที่หลวงปู่จะไปทำกรรมอย่างนี้ หลวงปู่จึงอยู่ป่าอยู่เขาอย่างสบายในรูปสิบปีนี่ นั่นก็เพราะว่าสัตว์ ดุร้ายต่างๆที่เราไม่เคยฆ่ามัน ยกเว้นงูเห่าก็ไม่มีไม่กี่ตัว นั่นน่ะเพราะกลัวว่ามันจะกัดลูกกัดหลานกัดพ่อกัดแม่ เราว่าถ้าจะตกนรกเพราะฆ่าไอ้สัตว์ตัวนี้เราจะตกนรกเองเพราะมันอยู่ในใต้ถุนที่แม่เราพักกับพ่อเราพัก ดูต้องเข้าใจด้วยเอาไปอีกมันก็มาใหม่เอาไปอีกมันก็มาอีก เราก็ยอมเราบอกว่าเออเราจะตกนรกแทนพ่อกับแม่เราเห็นไหมล่ะความเคารพเทิดทูนในผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ แค่นั้นมีไม่กี่ตัวเราก็นับได้เลย ไอ้พวกวัวพวกควายไม่มีนะพ่อนี่นะ ทำไรไถนานี่โอ้ยเรารักมันนั่นถ้าพ่อจะเป็นเด็กๆนี่พ่อมันจะขายวัวขายควายนี่เราร้องไห้เพราะเรารักมันน่ะ เกี่ยวข้าวเอ้ยเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรดูแลมันนี่ก็มีแต่เราทั้งนั้น ไม่มีนะที่เรามาจิตเราเป็นอกุศล อย่างงี้เวลาเราอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวเป็นสิบปีนี่เราจึงสะอาดบริสุทธิ์ พุทธผ่องที่สุด ไม่มีที่จะบอกว่าบาปอกุศลเข้าไปสถิตในใจเราเลยพอเราลึกไปจุดไหนก็ไม่มีสัตว์ใหญ่ที่เราต้องทำปาณาติบาต เห็นไหม ไม่มี อยู่ป่าอยู่เขาเห็นช้างเห็นสัตว์ดุร้ายมานี่เราเป็นปกติเพราะเราไม่เคยทำลายทำร้ายมัน เออถ้ายกเว้นในอดีตชาติหลายล้านชาติที่ผ่านมาจนประมาณไม่ได้เราจำไม่ได้เออเป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็สละให้ แต่ปัจจุบันเราไม่มี ไม่มีเลย มีที่จะบอกว่าไปทำปาณาติบาตไปทำนู่นทำนี่ที่บอกว่าผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ที่เรา รู้ว่า บุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมีพรหมโลกมีเมืองพระนิพพานมีหยุดอย่างสะอาดสะอ้านที่สุดเลย นี่แหละทำไมว่าหลวงปู่จริงไม่รับนิมนต์ เดี๋ยวทางโลกเขาว่า อืมแล้วแต่เขาจะทำตัวก็จะบอกเราก็ไม่ได้ว่าที่พูดนี่ ไม่ได้ว่านะจะฆ่าช้างฆ่าวัวฆ่าควายฆ่ากันกินก็ไม่ได้ว่าเพียงพูดให้ฟัง นั่นพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพื่อสันติสุขของสามภพลุงต้องเข้าใจด้วย ทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกหรือทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ นั่นแหละเพื่อสันติสุขของโลก พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นเพราะคนก็ไม่ทราบก็เหมือนเรานี่แหละ เห็นไหมล่ะเขาไปทำบุญนี่ พวกพราหมณ์ก็ทำบุญ พวกลัทธิอื่นก็ทำบุญ เขาต้องฆ่าวัวฆ่าควาย บวงสรวงเซ่นไหว้เป็นหลายร้อยตัว ประเพณีที่เขาติดต่อติดต่อกันมาเขาก็ฆ่าต่อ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 กันมาว่าได้บุญมากได้อานิสงส์มาก ลูกลองคิดดูนะ นั่นแหละบูชายันบูชายัน บางลัทธิก็เอามนุษย์บูชายันเอาหนุ่มเอาสาวบูชายัน เอาเด็กเอาอะไรบูชายันก็แล้วแต่มันก็เป็นประเพณีต่อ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 กันมาพระพุทธเจ้าจึงอุบัติขึ้นด้วยเหตุนี้ ศีลห้า นี้เลยหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เริ่มต้นแห่งฆราวาสญาติโยม ถ้าพวกเราไม่มีศีลห้า ทำบุญทำกุศลยังทำปาณาติบาตอยู่ก็แสดงว่าพวกเราไม่ใช่ไม่ใช่ชาวพุทธ ไม่มีในหลักคำสอนนะลูก ไม่มีในการเลี้ยงเหล้าเลี้ยงสุรา ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กไม่มี ไม่มีคำว่าต้องมาร้องรำทำเพลงในวัดวาอารามไม่มี ไม่มีคำว่าต้องมาเด้งมาเด้าในวัดวาอารามไม่มีนะ สถานที่วัดวาอารามเป็นสถานที่สงบที่สุดเป็นสถานที่ที่สร้างบุญสร้างกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าคิดว่าต้องการให้เป็นเสบียงต่อภพต่อชาติ ก็ต้องไม่ให้จางหายมันควันบุรีระลึกถึงตลอดทุกเมื่อเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระให้กำลังบุญนี้รวมลงปัจจุบัน ขณะนี้เดี๋ยวนี้ระลึกถึงในการทำจิตภาวนามาสามเดือนไตรมาสจนถึงปัจจุบันนี่ขณะนี้เดี๋ยวนี้เรายังอยู่เป็นปกติแห่งใจที่มีความเคารพเทิดทูนในศาสดาเอกของไตรภพคือพระพุทธเจ้าและจะเคารพอย่างนี้ต่อไปต่อไปทำจิตภาวนาหรือทำคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าเสื่อมก่อนเสื่อมก่อนทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นตามสติกำลังปัญญาของตัวเองก็ไม่ได้ว่า แต่ผู้ที่มีใจเป็นปึกเป็นแน่นหนาที่เรียกว่าอาจารสถานิสละเป็นสละตายเลยพูดให้ฟัง ถ้าใครต้องการ บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยต้องการมากต้องการผลในปัจจุบันก็เอาที่ดังที่เทศให้ฟัง เอาจริงเอาจังให้เป็นอาจารสถานให้ได้ บาปอกุศลก็จะล่วงไปล่วงไปบุญกุศลก็จะไหลรวมลงสู่ที่ใจก็จะสามารถส่งมรรคส่งผลในปัจจุบันไม่สงสัยอ้าวขอโมทนาด้วยสาธุ